หลายคนตกงานแล้วทำให้ทุกข์ หลายคนมีทุกข์ในขณะที่มีงานทำ แล้วคุณเป็นคนประเภทไหนคะ คุณเป็นอีกหนึ่งคนหรือเปล่าที่ทำงานทุกวันแทบไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวเลย แต่แทนที่รายได้มันจะเพิ่มขึ้น มีรายได้ไว้จุนเจือครอบครัวมีมรดกไว้ให้ลูก แต่กลับเป็นหนี้ที่เพิ่มมากขึ้น คุณเป็นอีกหนึ่งคนไหมคะ ที่เป็นคนที่มีหนี้ และต้องการอยากหารายได้เพิ่ม งานทุกงานวันนี้ในสิ่งที่ต้องการความประสบความสำเร็จ และวันนี้คุณต้องการอยากปลดหนี้ เช่นกันค่ะ มันต้องมีเครื่องมือที่สามารถช่วยให้คุณปลดหนี้ได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็วใช่ไหมคะ แล้วถ้าผมบอกคุณว่าวันนี้มีเครื่องมือนั้นที่จะสามารถช่วยให้พี่ปลดหนี้ได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว พี่ๆจะเชื่อผมไหมคะ และเครื่องมือนั้นน่ะมันสามารถพลิกชีวิตบุ๋มและคนหลายๆคนที่ตัดสินใจเข้ามาทำวันนี้จากหนี้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน เขาก็สามารถปลดจนหมดได้ และหลังจากนั้นมันก็คือกำไรเป็นมรดกตกทอดไว้ให้ลูกหลานคุณ เครื่องมือที่ผมบอกไว้เนี้ยค่ะ ก็คือ indeem Project ของคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยล้านที่อยู่ช่อง Workpoint วันนี้ท่านมาเป็นประธานบริษัท indeem กรุ๊ปที่สามารถเป็นเครื่องมือให้พี่ช่วยปลดหนี้ได้ ถ้าพี่เห็นคลิปนี้แล้ว พี่จะเลือกโอกาสดีๆนี้ไว้ให้กับตัวเองและครอบครัวหรือเปล่าคะ พี่จะเลือกรับโอกาสที่จะสามารถช่วยปลดหนี้ให้กับพี่ได้หรือเปล่า ถ้าสนใจอยากได้เครื่องมือที่ชื่อว่า indeem ไปปลดหนี้ให้พี่ได้ ทักมา แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะเปลี่ยนแปลงได้ก็คือวันนี้และวันพรุ่งนี้ อนาคตข้างหน้าที่คุณสามารถที่จะลิขิตชะตาชีวิตของคุณได้ด้วยตัวคุณเอง คุณอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ หรืออยากจะเป็นคนที่ล้มเหลว คุณสามารถเลือกได้ และเครื่องมือนี้ที่ชื่อว่า indeem ที่จะสามารถช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จ